เอาละครับ คราวนี้จับเอาเจ้า X3 นะครับ 2.0D คันนี้เนี่ยมาลุยในเส้นทางรูปแบบ ออฟโรดกันนิดหนึ่งฮะ แล้วก็ระดับระบบขับเคลื่อน XDrive แล้วเนี่ยผมก็ ไม่ได้พามาลุยในเส้นทางแบบออฟโรดเบาๆนะฮะ นี่เรียกว่าแบบเต็มๆเลย เพราะว่า เป็นเส้นทางที่นะฮะ มีมุมลงค่อนข้างลาดชันนะครับ ในการทำงานของระบบ Hill Descent Control ที่ผมเพิ่งกดไปเนี่ย จะเป็นลักษณะของการทำงานที่เมื่อกดสวิตช์แล้วก็ให้ควบคุมแบบนี้นะครับ ระบบจะทำงานโดยควบคุมความเร็วของรถ จับเบรกที่ล้อทั้ง 4 แบบอิสระเลยครับ แล้วก็ให้ผู้ขับเนี่ยแค่บังคับทิศทางนะครับ ซึ่งก็จะเห็นประโยชน์มากนะฮะ เพราะว่าในเส้นทางที่มีลักษณะเป็นมุมโค้งแบบนี้แล้วก็ลื่นด้วยครับที่สำคัญ ลักษณะของผิวในเส้นทางแบบนี้การที่ระบบช่วยควบคุมความเร็วลงทางชันอัตโนมัติจะทำให้ผู้ขับขี่เองมีสมาธิครับ ควบคุมพวงมาลัยเพียงอย่างเดียว แล้วก็เรื่องของการทรงตัวของรถ แล้วถ้าขับมาแล้วนะครับ เจอทางลาดชันน้อยลง ก็สามารถที่จะเติมคันเร่งได้ครับ ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันเมื่อเจอทางชันอีกครั้งหนึ่งแค่ยกเท้าออกจากคันเร่งแค่นั้นเองครับ ระบบก็จะคุมความเร็วในการลงทางชันให้อีกครั้งหนึ่งแบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งในเส้นทางที่ขับในลักษณะรูปแบบนะครับ มีอุปสรรคนะฮะแล้วก็ล่องหลุมแบบนี้บางครั้งเนี่ยระบบที่ช่วยเตือนเรื่องของตัว Parking Assist อาจจะมีการเตือนร้องด้วยนะฮะ สามารถที่จะเลือกกดเปิดปิดระบบได้ครับ จากปกตินะครับ ในลักษณะเส้นทางแบบนี้ระบบ XDrive บนเส้นทางลาดยางจะมีการจัดสรรเรื่องของ กำลังอยู่ที่ทางด้านหน้าครับ 40% แล้วก็ที่ล้อคู่หลังเนี่ยอีก 60% แต่เวลาถ้าเกิดเราอยู่ในเส้นทางรูปแบบสไตล์ออฟโรดแบบนี้ ระบบจะทำการจัดสรรเองเลยครับ หมายความว่าถ้าเกิดมีการลื่นไถลที่ล้อใดล้อหนึ่งนะครับ หรือว่ามีลักษณะของ เส้นทางที่เป็นอุปสรรคล้อยกแขวนลอยแล้วก็ระบบจะทำการจับนะครับที่ล้อ ที่มีการยกแขวนลอยนั้น แล้วก็ส่งกำลังไปยังล้ออีกฟากหนึ่งที่ยังคงมีกำลังอยู่ครับ เพราะฉะนั้นผู้ขับเองถึงแม้จะอยู่ในลักษณะเส้นทางที่มีอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ว่าระบบ XDrive ก็จะทำให้รู้สึกว่า ผ่านไปได้แบบง่ายๆครับ เดี๋ยวต้องดูในทางแบบนี้นะครับในปกติแล้วเนี่ยเส้นทางที่เป็นลักษณะโคลนลื่น ที่เป็น ร่องโคลนลึกแบบนี้เนี่ยปกติแล้วนะครับล้อที่มีการ ตกหล่มก็จะมีการหมุนปั่น แต่นี่ครับเราได้เห็นนะฮะ การเติมคันเร่งเพียงเบาๆบวกกับการจับการทำงานที่มีการไขว้ จัดสรรกำลังไปยังล้อทั้ง4แบบอิสระแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่าการขับขี่ในเส้นทางแบบออฟโรดเนี่ย มันไปได้ง่ายและก็สบายจริงๆครับ ต้องบอกว่าในการขับในเส้นทางที่มีลอนนะครับ ในเส้นทางรูปแบบลักษณะแบบนี้เนี่ยถือว่าช่วงล่างซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีครับถึงแม้พื้นฐานตัวรถจะถูกออกแบบมาให้เป็นตัวยางนะครับที่มีขนาดซีรีส์ต่ำแล้วก็จับคู่กับล้อขอบ 18 แต่ต้องบอกว่าช่วงล่างที่สามารถที่จะปรับโหมดการขับขี่ได้แบบนี้นะครับ ให้สัมพันธ์กับลักษณะเส้นทางกับการใช้งานก็ทำให้ผู้ขับขี่เองมีความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะปรับตัวรถให้เหมาะกับรูปแบบหรือว่าสภาพเส้นทางในการใช้งานได้ครับเรียกว่าถ้าเกิดคุณเลือก X3 คันนี้แล้วนะฮะ แล้วได้ใช้งานในเส้นทางหลากหลายรูปแบบอย่างนี้ คุ้มฮะแล้วก็ใช้ได้จริงครับ ก็ได้เห็นนะครับในแง่ของสมรรถนะใน BMW X3 นะครับ 2.0D คันนี้ที่มาพร้อมระบบ xDrive จะเห็นว่าในระบบขับเคลื่อนเนี่ยถ้าเกิดมองเฉพาะการใช้งานในสภาพการขับขี่ภายในเมือง การที่ระบบ xDrive คันนี้สามารถที่จะปรับนะฮะในโหมด Comfort ครับในโหมด Sport หรือว่าไปถึง Sport Plus ในลักษณะการขับขี่ลักษณะช่วงล่างที่เป็น Adaptive Damping Control แบบนี้เนี่ยผู้ขับสามารถที่จะปรับลักษณะของตัวรถ ลักษณะของการตอบสนองให้เป็นไปตามสไตล์หรือว่ารูปแบบการใช้งานของตัวคุณได้ จากที่เห็นนะครับในช่วงแรกที่เราได้ขับขี่ในเส้นทางเมือง แล้วก็วิ่งบนไฮเวย์มาจะเห็นว่าลักษณะการตอบสนองของ xDrive ก็ช่วยเสริมให้การขับขี่ในลักษณะการควบคุมเนี่ยทำได้ง่ายมากขึ้น สิ่งที่สำคัญก็คือเติมความปลอดภัยให้ ลักษณะของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อในแบบนี้เนี่ยบางครั้งคนอาจจะบอกว่าโอ้ full time การขับเข้าโค้งหรือว่าโยนต่อเนื่อง บางครั้งเองอาจจะรู้สึกแบบขืนๆหรือ understeer แต่ xDrive ใหม่มีการปรับโหมด เรียกว่าเข้ามาเสริมลักษณะของการทำงานเวลาที่ขับขี่หักเลี้ยวเข้าโค้งแล้วทำให้ผู้ขับเนี่ยรู้สึกว่าควบคุมได้ง่ายมากขึ้น สิ่งที่สำคัญในลักษณะมุมโค้งแคบด้วยความเร็วสูงเนี่ยการจัดสรรแรงบิด การแยกฝั่งของกำลังล้อนอกโค้งกับในโค้งที่แตกต่าง ก็ช่วยเสริมการขับขี่ครับ เข้ามาในเส้นทางแบบนี้ที่ลุยกันแบบเต็มๆ ที่รถแบบ SUV Luxury ทั่วไปอาจจะบอกว่า โอ้โห ขยาดนะฮะสำหรับ X3 ในระบบขับเคลื่อน XDrive เนี่ยก็จะเห็นว่าเวลาขับขี่บนถนนธรรมดาทั่วไปกำลัง 40% อยู่ที่ล้อคู่หน้าครับ อีก 60% อยู่ที่ล้อคู่หลัง เพื่อที่จะเสริมลักษณะการขับขี่ให้ขับควบคุมได้ดีในเส้นทางเรียบๆ แต่ออฟโรดฮะ เรากำหนดไม่ได้ว่าล้อคู่ไหนที่จะลื่น หรือว่าล้อคู่ไหนที่จะต้องการกำลังเยอะ ระบบ XDrive ครับจะจัดสรรกำลัง แล้วก็แยกส่งกำลังไปให้ล้อที่ยังสามารถจับยึดได้อยู่ เพราะฉะนั้นในหลากหลายเส้นทางที่มีอุปสรรคขวางอยู่ X3 คันนี้ก็สามารถผ่านไปได้แบบง่ายๆครับ สิ่งที่เข้ามาเสริมก็คือจุดดีไซน์ของ body หลาย ๆ ส่วนที่เราเห็นว่าดูหรูหรา มุม approach เข้าระยะ overhang หน้าที่สั้น ๆ แบบนี้นะครับ ก็ทำให้หลากหลายอุปสรรคหรือว่ามุมหรือสิ่งกีดขวางเนี่ยสามารถที่จะไต่ข้ามไปได้ รวมทั้งแรงบิดด้วย โดยรวมครับ ถ้าเกิดคุณมองว่ารถคันนี้เน้นสำหรับการใช้งานในเมือง มันก็ช่วยเสริมครับ เรื่องของความนุ่มนวลการขับขี่ ถ้าเกิดขับขี่เดินทางไกลในระบบฟังก์ชัน XDrive ความปลอดภัยขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ แบบปรับแปรผันต่อเนื่อง แน่นอนคุณสามารถควบคุมมันได้ง่าย และสำหรับในเส้นทางแบบนี้มันก็สามารถพาคุณไปได้เหมือนกัน เดี๋ยวในช่วงต่อไปครับ พบกับท่องเที่ยวอย่างมีสไตล์นะครับ กับแชร์ Vacation แล้วก็การดูแลรักษารถกับคาคลินิกครับ
34